ฝ้าแก้ได้แค่ทำสิ่งนี้ รู้ไหมคะว่าปัญหาฝ้าเนี่ยมันคือปัญหาอันดับหนึ่งเลยนะคะ ที่ใส่เจอตลอดระยะเวลาการทำงาน สิบห้า ปี ลูกค้ามักจะเข้ามาถามเยอะมาก เป็นฝ้าทำยังไงดี และรู้ไหมคะว่าอายุโดยเฉลี่ยคนที่เป็นฝ้าแล้วเข้ามาถามนะคะ ส่วนใหญ่จะมีอายุตั้งแต่ สามสิบห้า ขึ้นไป และมีปัญหาในเรื่องของฝ้า และสิ่งที่ตามมาในเรื่องของฝ้าอีกส่วนหนึ่งก็คือปัญหาผิวแห้งใส่บอกง่ายๆเลยนะคะสามเคล็ดลับที่จะทำให้คุณห่างไกลฝ้า หรือวันนี้เป็นฝ้าอยู่นะ ก็สามารถช่วยได้ อันดับแรกเลยกันแดดค่ะ ต้องทาต้องไปหากันแดดมาทาเลย แล้ววันนี้ค่ะแดดเมืองไทยมันร้อนมากเลยนะ เอส พี เอฟ สามสิบ เอาไม่อยู่หรอกใส่บอกเลยว่าต้องอย่างต่ำนะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ ขึ้นไป และดูแค่ค่า เอส พี เอฟ อย่างเดียวไม่พอนะ ต้องสามารถกัน ยู วี เอ ได้ด้วย ให้สังเกตว่ามันมีคำว่า พี เอ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งบวกสองบวกสามบวก ตัวนี้สามารถที่จะมาใช้ได้เลยนะคะ แต่ขออย่างน้อยนะ พี เอ สองบวกเป็นต้นไป อันดับที่สองค่ะ ใช้ตัวที่ช่วยในเรื่องของการผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวค่ะเซบอกเลยว่าเฮ้ยแล้วเราจะเลือกยังไงอ่ะหลายๆคนแบบตัวผลัดเซลล์ดูแล้วมันน่ากลัวเนอะเวลาฟังแล้วมันดูน่ากลัว จริงๆเราไม่ต้องน่ากลัวอย่างนั้น ตัวที่ช่วยในเรื่องของการผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของกรดผลไม้ เอช เอ บี เอช เอ แต่เดี๋ยวนี้เขามีนวัตกรรมใหม่ๆเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอนไซม์มะละกอนะคะ ที่สามารถย่อยเซลล์ผิวที่ตายให้หลุดออกไป และทำไมเราต้องผลัดเซลล์ล่ะเออเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะหลายๆคนเข้าใจว่าทุกๆ ยี่สิบแปด วันจะมีการสร้างเซลล์ผิวใหม่หรือว่าผลัดเซลล์ผิวที่ตายให้หลุดออกไปทุก ยี่สิบแปด วัน จริงๆแล้วไม่ใช่นะ เด็ก baby ที่เพิ่งเกิดมาเนี่ยเขาใช้เวลา เจ็ด วันนะคะ เจ็ด วันเองนะในการผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวทำให้เห็นหน้าเด็ก baby เนี่ยดูเด้งดูเต่งตึงมากเลย แต่พออายุมากขึ้นมากขึ้นค่ะ ระยะเวลาการผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวก็มากขึ้นด้วยนะคะแต่กำลังจะบอกว่าถ้าใครมีอายุ สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ขึ้นไป ระยะเวลาการผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเฉลี่ยนะ ประมาณตามอายุนะ บางคนอาจจะ สามสิบ วัน สี่สิบห้า วัน หรือบางคนกินไปถึง หกสิบ วัน และพอเราไม่ผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวเหล่านี้อันนี้คือปัญหาเลยนะ พอมันไม่ผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวมันทำให้มันมีเซลล์ขี้ไคลที่มันเกิดกังอยู่บนนี้ทาครีมก็ไม่ซึมหน้าก็ไม่ขาวกระจ่างใส แล้วเวลาเป็นฝ้าขึ้นมาเนี่ยนะคะ มันก็เป็นหนามากกว่าเดิม ฉะนั้นข้อที่สองอย่าลืมหาผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวมาด้วย ข้อที่สามค่ะ สุดท้ายแล้วนะ สิ่งที่ไซย้ำเตือนตลอดเลย คือการเพิ่มมอยเจอไรเซอร์ให้กับผิว อันนี้คือ key สำคัญมากๆ ถ้าพี่ผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวแล้ว กันแดดแล้ว อย่าลืมเติมน้ำให้กับผิว อย่าลืมเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว เมื่อไหร่นะคะ ที่ผิวของเรามีความชุ่มชื้น มันจะทำให้ผิวของเรามีฟองน้ำที่ดี เข้าใจไหมคะว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ได้กินน้ำเนี่ย ฟองน้ำมันจะเหี่ยวแบบนี้ก็หน้าเรามันก็แค่ขาว มันก็ไม่ดูออร่า มันก็ไม่ดูเด้ง แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเติมมอยเจอไรเซอร์เข้าไป เหล่านี้แหละ มันก็ทำให้แบบเราสวยครบสูตรฝ้าจางลง หรือใครไม่เป็นฝ้าก็สามารถที่จะกันไม่ให้เกิดได้ด้วยนะคะใส่ฝากสามเทคนิคนี้นะคะ ให้กับพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ถ้าสนใจนะคะผลิตภัณฑ์ของบ้านครีมสามารถพิมพ์สนใจเข้ามาได้เลยนะคะ ปรึกษาทีมงานกับเราได้เลยนะคะ ติดตามคลิปดีๆแบบนี้ได้ที่นี่กับทรายบ้านครีมนะคะ